เฮ้ย 3,600 ยังไม่จบไหลไปอีกขอเถอะอย่าเพิ่งหยุด เฮ้ยไม่เป็นไรคุ้ม 4,580
เตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับกลับสวัสดีสหายสายปั่นวัยรุ่นนักปั่นที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้จะมาเล่นเกมมาจองเว2นะครับผมเป็นเกมในค่าย PG ที่วันนี้เอาทุนมาแค่500เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปไต่เต้ากันดูว่า
可以看到你的牌了哦。
จะได้เท่าไหร่นะฮะที่แน่ๆเลยเนี่ยขอเปิดหัวที่ bet 10ก่อนนะครับแล้วก็ขอให้มันไม่เกลือนะ
吧，我的花都这么大。
ถ้าผมเกลือนี่ 500หมดเอ้ยมาถึงนี่ลุ้น free spin เหรอ อ๋อตัวนี้เป็น free spin นะนี่ตัวนี้นะครับภาษาจีนตรงนี้นะครับผมเผื่อสำหรับคนที่ยังไม่รู้นั่นแหละครับผมเกลือ มาถึงได้ฟรีเอ้ยไม่เกลือได้ free spin 3ตัวนี่ไง โอ้โหมาได้เลยมาถึง free spin เลยจัดไปเลยครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็เล่นเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า18ปีก็ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะครับผมอะไรวะเนี่ย หมุนไป5ทีแล้วนะ free spin เนี่ยยังไม่ได้เลย วายโผล่มาหน่อยสิ ไอแผ่นทองเนี่ยครับถ้าเกิดมันจับให้เนี่ยมันก็จะแปลเป็น Y ออกมานะครับผมซึ่ง free spin เอ้ยไม่ใช่ feature Y เนี่ยเป็น feature พิเศษที่ผมชอบที่สุดแล้ว มันแทนได้ทุกสัญลักษณ์นะครับยกเว้นแค่ scatter ตัวเดียวที่ไม่สามารถแทนกันได้ เดี๋ยวผมขอย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ผมเล่นเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นนะก็ดูแบบสนุกสนุกขำๆฮากันไปนะครับผม ใน free spin นี่ก็ยังสามารถได้ลุ้น free spin ได้อีกนะครับมันก็จะเพิ่ม ฟรีให้ผมนะ ขอให้มันได้ทีแล้วกัน ทุนน้อยๆ500ของเราก็ถ้ามันยังดวงดีอยู่นะครับเราก็จะ กอบโกยกันไปเรื่อยๆนะ อย่าให้มันลดไปจนหมดก็แล้วก็พอแล้ว ถ้าเกิดว่าผมมีเสียงหายใจฟึดฟัดเข้าไปเนี่ยกราบขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมผมหายใจติดขัดจริงๆ เป็นหวัดนะครับรับรางวัลกันไป เพิ่มเบ็ดเลยแล้วกันไปที่20นะครับ เป้าหมายผมยังไม่มีนะว่าผมจะเอาที่เท่าไหร่ไหลกันไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับ อยู่ดูกันไปยาวๆนะคุณผู้ชม เอาจริงก็อยากได้สักหมื่นนะ ถ้ามันได้อะ ขอให้เนี่ยวายตัวเนี้ยออกบ่อยๆเนี่ยครับตัวเนี้ยเนี่ยนะครับสัญลักษณ์ Y แทนที่สัญลักษณ์ทั้งหมดยกเว้นแค่ scatter ตัวเดียวเท่านั้นเอง scatter ของมาจองเว2ก็คือ ตัวภาษาจีนนั่นนะครับ ตัวเนี้ยโอ้ Y ไปมา3โอ้ ลงมาแผ่นทอง ลงมา มันไหลลงมาไม่สุด ได้มา722นะครับแจ็คพอตรอบนี้ ไปกันต่อยาวๆ ได้น้อยได้มากไม่ว่าขอให้ได้เรื่อยๆก็พอ เพิ่ม bet หน่อยว่ะ30เลยนะ เตินเตินเตินเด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 ิน อย่านิ่งอย่างนั้นลูกนะมาเรื่อยๆ โอ้ โอ้โห
东园一点红。
แผ่นทองทองมาอย่างนี้ แผ่นทองทองมาอย่างนี้ยาวๆยาวๆนะไปอีกนะ ได้มา703ไปต่อ เกมนี้ก็ไม่มีซื้อ free spin นะครับไม่มีการซื้อ feature แหมถ้ามีนี่ก็อยากจะซื้ออยู่นะ แต่ว่าซื้อ feature ที่ bet 30เนี่ยกับทุนตอนนี้มันไม่น่าจะพอนะครับ
东园一点红。
มันใช้เยอะ ก็อาจจะไปซื้อสัก bet 10อะไรเงี้ย เฮ้ยเอาได้มา720เอาจริงๆนี่ผมก็เหมือนจะพอแตกบ่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ แต่ว่าก็ยังแตกไม่ถึงพันนะครับ
东园一点红。
ไม่เป็นไรผมเน้นได้ชัวร์ๆได้เรื่อยๆเรื่อยๆไม่รีบ โอ้ยหายใจ แน่นจมูกมากเลย ได้ลุ้นเปล่า นั่นแหละครับได้ลุ้นนะครับแค่ได้ลุ้นแต่ไม่ได้ฟรี ไปต่อยาวๆจะลองทำให้ได้สัก10,000นึงอ่ะผมมีเป้าหมายแล้วผมจะลองให้ได้สัก10,000นะครับจะได้ไหมวะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยแหละเนาะ อุ้ยโทษทีครับไปกดเบิ้ล มันจะถึงหมื่นไหมนะ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาถึงหมื่นนะครับก็ผมบางทีอาจจะสัก 7-8 พันก็อาจจะพอแล้วแหละประมาณนั้น
东园一点红。
แต่ถ้าเกิดได้ไปที่ 7-8 พัน จริงๆผมก็อยากสู้ต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชม
二条。
แต่เนี่ย แรกๆก็แจ็คพอตแตกบ่อยดีอยู่หรอก อุ๊ย อุ๊ย นี่ ตั้งแต่แตกมาเนี่ยรอบนี้ได้เยอะสุดแล้ว 1,471 มีอยู่ที่ 4,400 แล้วนะครับ อีก 6,000 เองลองสู้ดูดีกว่า
东园一点红。
ขยับเบ็ดไป40ดีไหม ขยับแล้วกันนะครับไป พอดีเห็นตรงนี้มี 4,000 ก็เลย ตามเลข4ตรงนี้ไปด้วยเลย มันก็อาจจะจุกๆหน่อยแต่ว่าถ้าเกิด ได้ไว บ่อยๆหรือได้เยอะๆนี่
红。
มีลุ้นตัวโกงกันเลยทีเดียว โอ้ย ขยับเบ็ดมาทำไมนิ่งกันนะ
五条。
แปลงไปวายมา
红。
เฮ้ย 3,600 ยังไม่จบไหลไปอีกขอเถอะอย่าเพิ่งหยุด
二条。
เอ้ยไม่เป็นไรคุ้ม 4,580 สู้ต่อคุณผู้ชมอุ้ยขยับเบ็ดมา40เอาเรื่อง เอาเรื่องอีก 2,000 นะอีก 2,000 นะสู้นะ
二条。
วายไปมา3อย่างนี้ โอ้โห เท่าไหร่820อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อุ้ยเบ็ด40โคตรเฮงอะ
二条。
ขยับเบ็ดสูงเฮงเฉย
五条。
โอ้โห ไปกันต่อลูกพ่อ นอนรอได้
二条。
โอ้ยหวานเจี๊ยบ
东园一点红。
13,000ไปแล้วเบิร์มี 14,000 แล้วเนี่ยดูดิ
东园一点红。二条。
อย่าหยุดโอ้ยหยุดซะงั้น 4,120 โอ้โหจะพอแตกหนัก2ทีติดติด <laughs> เราก็ต้องหัวเราะแบบยิ่งใหญ่นะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมฝันหวานและสวัสดีครับผม